สวัสดีครับทุกคนพบผม Pmc Fighter นะครับผม และแล้วก็มาต่อจากคลิปของเจ้าโครโนเจตนะครับผมก็หัวแดงมาแล้วก็ต้องเป็นหัวเหลืองแล้วกับคิบะชิออนั่นเองกับ unit สุดเก่งของเขานะผมกับอัศวินฟ้าครามอัลไมน์แล้วก็อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอัลไมน์นั่นเอง ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเยอะแยะเนาะก็จริงๆแบบมี promo ใบใหม่เข้ามาครับผม2อัน ใบแรกที่เข้ามานานแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับผมกับ อัศวินแห่งวิถีอัศวินราบอลแล้วผมอันนี้เข้ามานานและผมจำได้ผมได้มาช่วงประมาณกลางปีนะ แล้วก็ที่เพิ่งใหม่ล่าสุดก็จะเป็นใบนี้กับ อัศวินแห่งแสงพริบตาคาราเวลแล้วผมก็หรือที่จะเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าตัวรับ boost ของ clan รอยัลพาลาดินนั่นเอง ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่สามารถทำให้อัลไมมี wave โจมตีได้นะครับผมก็จริงๆ list แรกในหัวคือผสมกับจีเวลไนท์แหละเอาแอดเล่มาไล่ตีแล้วก็ปั๊ม กิฟแต่ว่า list นั้นมันใช้ soul blast ค่อนข้างเยอะก็เลยแบบพับโปรเจกต์นั้นทิ้งไป ก็เป็นว่าใช้ตัวนี้น่าจะง่ายกว่านั่นเองแต่ระหว่างการเล่นอาจจะมี bug นะผม อันนี้ ให้ย้ำเลยว่าให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่ถนัดตัวนี้ใส่ไป4ตัว แนะนำว่าใส่ประมาณ 2-3 ใบก็โอเค ผมเอาเนื้อที่ไปใส่เกรด2ใบอื่น ก็ขอบอกไว้นะต้นคลิปเลยว่าเกรด2 clan รอยัลพาลาดินน่าใช้มีเยอะแยะผม คุณไม่จำเป็นต้องหา promo 2ใบนี้มาเล่นก็ได้ หรือขั้นต่ำผมหา promo หงาย dam ก็ยังดี ก็เดี๋ยวผมขึ้น insert 5ให้แล้วกันนะว่าตัวไหนเป็น promo หงาย dam ถ้าไม่มี insert ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าอันนี้พูดไปโดยไม่รู้ว่ามันมีรูปให้ดูหรือเปล่า ก็เป็นว่ามันมีแล้วกัน <laughs> ก็ไม่ทำให้เสียเวลาแล้วเข้าไปสู่ช่วงของ deck profile แล้วก็ combo test กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่ unit เกรด3ใบแรกเลยนะครับผมแน่นอนว่าพระรองของ Vanguard G ก็คือคิบะชิออนคุงนั่นเองนะครับผมกับหัวเหลืองแห่งแก๊งสามไฟจราจรนั่นก็คือ อัศวินฟ้าครามอัลไมนั่นเองนะครับผมนะนึกชื่อนานไปนิดนึง ก็จะเป็นร่างอวตารของชิออนคุงนะครับผม ก็มาจากชุดของ ถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็นของเมื่อก่อนจะเป็นVanguard G TD02 นั่นเองนะครับผมแต่ของภาค V เนี่ยก็ re-skill มาให้แล้วแหละความสามารถของภาค V บอกว่า Continue Van Rear ใน turn คุณ ถ้า damage zone ไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ unit นี้พลังขึ้น 15,000 ตี 23,000 ผมโคตรแรง แล้วก็ Active Vanguard Bubble Turn Counter Blast 1และทิ้งการ์ดจากมือของคุณ1ใบ ค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน2ใบ แสดงการ์ดเหล่านั้นนำกลับขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดของคุณ เป็นการ์ดที่ช่วยรีดกองได้อีกในระดับหนึ่งนะครับผม คือ จะว่าไงดี Royal Paladin มันก็เน้นการเรียกเพื่อจากกองการ์ดเนาะ ยิ่งเราเรียกเพื่อจากกองการ์ดมากเท่าไหร่ การ์ดในกองการ์ดเนี่ยก็จะมีพวก trigger unit หรือเป็นเกรด1จะเป็นพวกอันไมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เอาจริง ถ้าตามความหมายแบบไม่อ้อมค้อมคือรีดกองหา trigger นั่นแหละ และแน่นอนนะผม ในเมื่อมีอัศวินฟ้าครามอัลไมน์แล้วก็ต้องมีอีกหนึ่งร่างในการวิวัฒนาการของกับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอัลไมน์นั่นเอง ก็ถ้าเป็นของชุด Vanguard ภาค G ก็จะเป็น G Unit นั่นเองนะครับผม แต่ว่า น่าเสียดาย Royal Paladin ตัดลูกเล่นในส่วนของการทิ้งการ์ดในมือแล้วก็จำ ride จาก deck นั่นเอง แต่ไม่เป็นไรครับผม เป็นเกรด3ไว้ ride ปกติก็ได้ไม่ติด ความสามารถ Continue ของอัลไมน์ล่องนภาบอกว่า Continue Vanguard ถ้าบน Damage Zone ไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ unit เกรด2ทั้งหมดของคุณ พลังเพิ่มขึ้น 10,000 shield เพิ่มขึ้น 5,000 และถ้าใน soul ของคุณมีการ์ดที่มีคำว่าอัลไมน์ในชื่อการ์ด unit เหล่านั้นพลังได้บวกอีก1 critical นั่นเอง ก็จะกลายว่าเป็นเกรด2ที่มันจะตีเลนละ2 cri และพลังหนาๆนะครับผม พลังแบบมหาศาล ก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือ Active Vanguard Once per Turn Counter Blast 1และ Soul Blast 1เป็นค่า cost call การ์ดเกรด2จากกองการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบและ drop zone ของคุณไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard สลับกองการ์ด ก็การมันจะแปลกหน่อยเนาะคอนี้มันจะ call จากกองการ์ด1แล้วก็เรียกจาก drop zone มา1ก็ list นี้ไม่ได้ใส่ตัววนกองอ่ะก็เล่นได้แค่นี้แล้วกัน ก็เกรด3มีเพียงเท่านี้ผมเราจะเล่นกันแค่อันไมร่าง1และร่าง2นั่นเองเพื่อความเข้าใจง่ายขอเรียกไปแบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกก็จะเป็น unit สุดเกร่งสุดเกร่งและสุดแกร่งนะฮะก็จะเป็น อัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้ริวาโรนั่นเองนะครับผม ความสามารถของริวาโรบอกว่า auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 1ไปค่า cost ค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่และสลับกองการ์ดแล้วก็ถ้าใน damage zone เนี่ยไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่เลย สามารถจ่ายค่า cost เป็น soul blast แทนการ counter blast ได้นั่นเองนะครับผม ก็ลงสนามช่อง van rear จากมือหาเพื่อนจากกองการ์ดได้เลยนะครับผมเป็น unit ที่โคตรเก่งในช่วงต้นเกม หรือ late game ไปก็เก่งเหมือนกันนะ จากนั้นก็จะเป็น promo ที่ได้จากงานแข่งเมื่อไม่นานมานี้ก็จะเป็น อัศวินแสงพริบตาคาราเวล คาราเวลบอกว่า auto van rear once per turn เมื่อ unit นี้โจมตีในขณะที่ถูก boost counter blast 1ค้นหาการ์ดเกรด2ที่มีชื่อแตกต่างจาก unit นี้ ไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ด ทีนี้อันมาก็จะมี wave ในการโจมตีครับผม แล้วก็เป็น wave ที่เราสามารถจ่าย counter blast คว่ำได้ นั่นหมายความว่า ถ้าเราเหลือ1 counter blast เป็นเศษ เราสามารถใช้งานคนนี้ก่อนก็ได้ call เพื่อนจากกองการ์ด แล้วทำให้ skill ของ unit ใบอื่นๆเนี่ยที่มีความสามารถคล้ายๆกับเจ้าริวาโลหรือตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีความสามารถบอกว่าไม่มีการหงายหน้าใน damage zone อยู่เนี่ยติดนั่นเอง แล้วก็ auto จากมือเมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด1หรือต่ำกว่า ค่า cost คือทิ้งการ์ดใบนี้ ดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากในนั้นไม่เกิน1ใบแสดงและนำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด ก็เป็นเขาเรียกว่าไงดี เป็นของใช้ทั่วไปนะผมก็ พักนี้ก็เห็นทำออกมาเยอะนะกับ skill ประเภทนี้กับตัวรับ boost นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น PR card อีกหนึ่งชนิดนะผมก็จะเป็น อัศวินแห่งวิถีอัศวินราบอล ความสามารถ Continue rear guard แถวหน้า rear guard แถวหลังคุณทั้งหมดจะไม่สามารถถูก retire จากความสามารถของคู่แข่งได้นั่นเอง ก็ถ้าคู่แข่งจะ retire ด้วยความสามารถการ์ดก็ต้องมา retire ตัวมันก่อนแล้วค่อยมาลามมาถึงแถวหลังนะ แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard ใน main phase ของคุณ counter blast 1นำ rear guard ของคุณ 1 ใบที่ไม่ใช่เกรด 2 กลับไปใต้กองการ์ด จั่วการ์ด2ใบ เลือกการ์ดจากบนมือ 1 ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ก็เป็นตัวที่สามารถมาวนโซ trigger unit ได้นั่นเองนะครับผมหรือจะเป็น unit อื่นๆก็ได้ ขอแค่ไม่เป็นเกรด 2 เท่านั้นเอง เกรด 2ใบถัดไปก็จะเริ่มอะไรที่มันหน้าตาคล้ายๆเดิมๆง่ายๆนะใบแรกก็จะเป็น Hope Song Angel ความสามารถ Continue rear guard once per turn counter blast 1ค้นหา Starlight Violin จากกองการ์ดไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด แล้วก็ต่อไปก็จะพูดถึง Starlight Violin เลยก็จะเป็นใบนี้ครับผม ความสามารถก็คือ Continue rear guard ถ้า damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ rear guard เกรด2ทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard เนี่ยจะได้รับความสามารถ boost แล้วก็ intercept จากแถวหลังได้นั่นเอง เป็นตัวแจก boost แจก save แถวหลังนะครับผมเป็นอะไรค่อนข้างจะโคตรเก่งนั่นเอง แล้วก็จะเป็นใบนี้ที่เราจะใส่เพิ่มไปอีกก็จะเป็นปราชญ์แห่งคุณธรรมเลื่องลือทีออน ความสามารถ Continue rear guard ถ้าคุณมี unit 5 ใบหรือน้อยกว่า unit นี้ไม่สามารถโจมตีและไม่สามารถถูกโจมตีได้นั่นเอง ก็ถ้ามี unit 5 ใบเนาะนั่นหมายความว่า ทุกตัวที่อยู่บนช่อง Vanguard Circle หรือ rear guard Circle ต้องมี 6 ใบถึงจะโจมตีและ boost ได้นั่นเอง แล้วก็ Continue rear guard ใน turn คุณ unit นี้พลังขึ้น 10,000 นะครับผม ก็เป็นยืน 19,000 ถ้ารวมกับ skill เอาไม้ก็จะยืน 29,000 อะไรประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นหน้าระบายแล้วแหละ ก็ใบแรกก็จะเป็น อัศวินแห่งเกียรติยศคาตาราคุส ความสามารถ Continue Guardian Circle ถ้าบน damage zone ของคุณมีการ์ด4ใบหรือมากกว่า unit นี้ค่า shield เพิ่มขึ้น 10,000 ก็ ถ้ามารวมกับ skill อันไมนะ ก็จะเป็นเซฟ20,000 นั่นเอง เป็นตัวที่ เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วกันเนาะ เพราะไหนๆก็อันไม้ร่าง2เนี่ยก็สามารถชุบเขาจาก drop zone ได้กลับมาใช้งานใหม่ แล้วก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นตัวผ่าน counter blast ชั้นดีเลยก็จะเป็น อัศวินแห่งความมุ่งมั่นลาโมรักนั่นเอง ความสามารถ Continue rear guard ถ้ามี unit 5ใบหรือมากกว่า counter blast 1เป็นค่า cost unit นี้พลังขึ้น 10,000 จนจบ turn และไม่ได้บอกว่า once per turn หรือการ์ดใน per turn เนาะจ่ายมัน 4-5 counter blast แล้วพลังบวก 5-6 หมื่นไปเลยนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับเกรด 2 ทั้งหมดต่อไปไปที่เกรด 1 กันเลย เกรด 1ใบแรกผมก็จะเป็นใบนี้ อัศวินแห่งต้นลอเรลซิซิรูสนั่นเอง ก็ถ้าเป็นภาค G ก็จะเป็นตัวทิ้ง stride อะนะ แต่ของภาค V ก็คืออยู่ในฐานะตัวเปิด 5 หาเกรด 3 แล้วก็มีความสามารถ Continue Van Rear ใน turn คุณ ถ้า damage zone ไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ พลังเพิ่มขึ้น 5,000 boost 13,000ตี 13,000แบบ basic basic นั่นเอง แล้วก็เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งก็จะใส่เป็นใบนี้เป็น My Turn ก็คืออัศวินแห่งความเจริญเอดิสนะครับผมความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามค่า cost คือ soul blast 1ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call การ์ดที่คำว่าเอาไมไม่เกิน1ใบจากนั้นลงช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้แล้วก็สลับกองการ์ดนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost rear guard เกรด3ค่า cost คือนำ rear guard ที่ถูก boost เข้าสู่ soul แล้วก็นำ unit นี้กลับขึ้นมือ ก็เกรด1ก็มีเพียงแค่8ใบได้แหละครับ ต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับผมก็จะใส่เน้นเป็น Critical ส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นผู้นำพามาซึ่งโชคเอโพนา อัศวินแห่งอนาคตริวแล้วก็จะเป็น ผู้นำมาซึ่งความฝันเบเนลุสนะครับผม ถ้าเป็นของภาค G ก็เป็นคริฐานะผมเวลามันกาดที่เป็นชื่อเดียวกันโจมตี เอาตัวเองเข้า soul จั่ว1บวก5,000 ถ้าใครยังจำกันได้นะ อันนี้ย้อนความหลังล้วนๆเลย แล้วก็จะเป็น Perfect Guard เป็น shield ศูนย์กับโล่ประกายแสงอิโซเด แล้วก็จะเป็น Heal Trigger shield 20,000นะผมก็จะเป็น Healing Pegasus นะครับผม ผมไม่ใส่เป็นในส่วนของเจ้า Heal เกรด3นะ เพราะว่า อยากได้ค่า shield 5,000 เพิ่มขึ้นแค่นั้นแหละ และอย่างมันติดธีม <laughs> นั่นเองครับผมและล้วนๆเลยคือติดธีมไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ตัวเริ่มก็จะเป็นตัวเริ่มตรงสายผมกับ อัศวินแห่งการประกายแสงใช่ไหมไม่ใช่การประกายแสง เขาชื่อว่าอัศวินแห่งประกายแสงมิลเลียสนะครับผมความสามารถ auto เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับ1 Quick Shield Standard ตัวเริ่ม V Series นั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับ Trigger Set ต่อไปที่ Combo Test กันเลย มาเข้าช่วง Combo Test กันนะ ก็เช่นเคย ลอง challenge ตัวเองในช่วงสิ้นปีเนาะลองไม่ set up การ์ดในมือดูซิว่ามันจะเล่นได้ไหม ระหว่างเล่นได้กับได้เล่นจะอะไรจะเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะผมก็จะเป็นการกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับ Pmc Fighter เป็น Membership หรือจะเป็นการ นั่งดูจนจบคลิปแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ยังคงรับชมคอนเทนต์บรรยากาศภาค V Series ของ PMC อ่ะผมจะเริ่มบทบาท Player 1แล้วกันนะ ดูสิมือแรก <laughs> เปลี่ยนเลย เปลี่ยน3ใบ 1 2 3เอ้ยยังดีมีเกรดหนึ่งขึ้นมือ เกือบแล้วเกือบแล้ว ปรับกองการ์ดให้เรียบร้อย เอาละพอแล้วก็ Stand up Vanguard อัศวินประกายแสงมิเลียส Stand and Draw Ride เป็นเอดีเลยครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม นี่ก็ผ่าน turn คู่แข่งก็ตีมาก็รับ damage เล่นตามปกติ damage check ครับผม เป็น เบเนลุส คา turn Stand and Draw ซิสรุสเพิ่งมาตอนนี้ให้ตายเถอะไม่เป็นไร ride ครับผม อัศวินแห่งดาบมันเที่ยงแท้ริวาโร่หนึ่ง counter blast ครับผม Superior Call การ์ดเกรด2หนึ่งใบจากกองการ์ด ผมจะ call เป็นในส่วนของเจ้าโคบซองแล้วกันนะครับผมเพอน่าจะได้หาในส่วนของ ไวโอลินลงมาเล่นนั่นเอง จากนั้นก็ damage เราคว่ำเนาะ call ซิซิรุสเปิด5หยิบเกรด3ไม่เกิน1ใบฮะขึ้นมือ หยิบเป็น อัศวินฟ้าครามเอาไม้ขึ้นมือฮะ ซิซิรุสพลังปัดเพิ่มขึ้น 5,000 นะผมเพราะไม่มี dam หงาย ประมาณนี้แล้วกัน Battle Phase นะ เอาซิซิรุสหรือเป็น Vanguard ตีก่อนก็ได้ผมให้ริวาโร่โจมตีก่อนเลยอันนี้แอบไว้ผมยังไม่ตีได้เช็ค draw trigger ผมส่งพลังให้กับซิซิรุสจั่วการ์ด1ใบ ซิซิรุสโจมตีให้ผมพลัง 20,000 แล้วก็ 3,000 นั่นเองยังตัว 5,000 มาทำไมนี่ 15,000 โอเคทีนี้ก็ เวลาเข้า turn คู่แข่งก็เขาจะทำอะไร rear guard แล้วก็ปล่อยเนาะเดี๋ยวเราหาใหม่ได้เรื่อยๆทีนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีส่วนเอดิทนะเพราะฉะนั้นผมจะทำการ ride เป็นอันไมก่อนแต่ก่อนหน้านั้นรับ damage เล่นก่อนแล้วกันเอื้อ dam 1 dam 2เอื้อประมาณนี้แล้วกันเอ้ยอีกอย่างหนึ่งอึด dam 3โอเคครับผมเข้า turn เรา stand and draw ฮะได้เวลาครับผม ความมุ่งมั่นของฉันจะสถิตอยู่กับดาบของนาย ride อัศวินฟ้าครามเอาไม Imaginary Gift Force 2 Force 2 ผมสามารถโยนให้กับ Vanguard ได้เลยเนาะ ขยับซิซิรุสลงมา จากนั้นใช้งาน skill ของเอาไม้นะครับผม1 counter blast ทิ้งการ์ดในมือ1ใบผมทิ้งเป็นอันไม้ล่องนภา หาการ์ดเกรด2ที่ชื่อแตกต่างกันไม่เกิน2ใบเอากลับขึ้นมือริวาโร่ครับผม แล้วก็ ใครดีเอาเป็น ราบอลแล้วกัน ชึบขึ้นมือ ทีนี้ผมต้องการเอาเกรด3หรือ trigger เนี่ยกลับไปใต้กอง call ผม อิโซเด call ราบอล skill อะ1 counter blast นะผม เอาอิโซเดกลับไปใต้กองจั่ว2 1 2แล้วก็ call การ์ด1ใบ call ริวาโร่ครับผม skill ของริวาโร่ ดีไหม ไม่เอาไม่ call ริวาโร่ ผม call เป็นในส่วนคนนี้โปรโมกับ คาราเวล skill ของโฮปซอง1 counter blast นะผม superior call ไวโอลิน โหแป๊บเดียว4 counter blast ใช้เกลี้ยงเลย โอเคทีนี้เงื่อนไขของ unit เกรด2ติดนะครับผม ชิบหายแล้วมันมีใช้งาน skill ของเจ้าไอคาราเวลแต่ไม่เป็นไร skill ของเอาไม้อะพลังเพิ่มขึ้น 15,000 skill ของไวโอลินเกรด2ได้ความสามารถ boost skill ของ ซีซิรุสบวก5,000 skill 2ราบอล rear guard ในที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันจะไม่โดน retire ทีนี้ก็เข้า battle phase แล้วผมอ่ะทีนี้ไม่มีอะไรทำแล้วผมก็ให้เอาไม้เปิดก่อนเลยแล้วกัน ก็2คีย์เปิดประเด็นนะตีแรงๆนับพลังฮะ10,000 23,000 33,000 38,000 twin drive first check ไม่มี second check ไม่มีโอ้โหเอดิทมาทำไม2ตัวนี่ก็ตีเล่นตามปกติผมไม่มีอะไรเลยช่วงต้นเกมก็ประมาณนี้ ทีนี้คู่แข่งตีมาก็รับ1 damage เล่นเนาะ damage check critical trigger ครับผมประมาณนี้ ยังไงต่อดีดูสิ จริงๆก็อยากจะได้กองการ์ดให้มันเยอะกว่านี้นะแต่มันทำได้แค่นี้แหละไม่เป็นไรครับผมเข้า turn เรา stand and draw เอาล่ะครับผมได้เวลาเบียวๆแล้วกัน อ่ะถ้าบอกก่อนนะถ้าผมพูดว่า ride หรือ stride เนี่ย <laughs> ผมเบียวถ้าผมพูดว่า stride คือผมเบียวแล้ว ride ลงช่อง Vanguard นะอันนี้ทำใจนิดนึงมันคือ concept ช่อง ทะยานไร้ขีดจำกัดขวายคว้าอนาคตอันห่างไกลไว้ Strike Generation อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาเอาไม้ Imaginary Gift Force 2 ผมโยนให้กับ คนนี้กัน นี่โยนไปเลย จึ๊บจือจึ๊บจือดูสิตอนนี้ทำอะไรได้ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้น คิดหนักนะผมว่าทำอะไรได้ อ่ะ อันนี้ผมลองเอาแบบปั่นๆเนาะหรือออกฮะ retire call เอดิส skill ของเอดิสเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่ามันออกมาค่อนข้างเยอะแหละเกรด3เรา ใช้สักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเอาไว้สับกองการ์ด 1 2 3 4 5 6 7อ่ะเห็นไหมบอกยังไงก็ไม่มีสับกองการ์ดเล่นครับผม จากนั้นฮะ เราก็จะทำการ retire ออกข้อ เอาไม้ ทีนี้ก็ Battle Phase ครับผม boost ตี อันนี้พลัง 21,000 จริงๆ จะ counter blast ใช้งาน skill ของเอาไม้ล่องนภาเลยก็ได้เนาะแต่อันนี้ผมเอาอยากใช้ skill ของเจ้าคนเนี้ยโปรโมคนเลยยังไม่ได้ใช้ของอันไม้ อันนี้ตีเสร็จผม skill เอดิทดูดอันไม้เข้า soul อะ ยกตัวเองขึ้นมือ ให้ คาราเวลโจมตีครับผม skill 1 counter blast นะ superior call การ์ดไป2 1ใบ superior call superior call อ่ะคาตาริอุสครับผม ชื่ออะไรวะเนี่ย คาตาราคุส ชื่อทำไมชื่อมันอ่านยากวะ <laughs> นั่นสิ จริงๆจะเอาที่ออนนะแต่ว่าเอดิทมันโดดขึ้นมือไปแล้วอะที่ออนมันตีไม่ได้ อันนี้พลังนับพลังครับผม skill ของอันมาติดและพลังเพิ่มขึ้น 10,000 critical บวก1 นับพลังฮะอันนี้บวก5,000 13,000บวก11,000 23,000 33,000ใช่ไหม20,000 13,000 33,000 2 critical ครับผม ให้เอาไม้โจมตี พลัง 33,000 2 critical twin drive first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger คาตาราคุสโจมตี skill บอก skill มันเป็นแค่ค่า shield นะ มันไม่มีพลังเพิ่มเติม แต่ skill อันไมแจกให้11,000 19,000 vanguard ก็ step การเล่นของอันไมก็จะมีประมาณนี้ผมแล้วเราจะเล่นอย่างเงี้ยสลับกันไปจนกว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะ โอเค นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง combo test ที่เร็วที่สุดแล้วแหละปะเข้าช่วงท้ายคลิปกันดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ของอัศวินฟ้าครามอัลไมนะครับผม หรือจะเรียกว่าอันไมล่องนภาก็ได้นั่นเอง ก็ step การเล่นก็ยังคง concept เดิมแล้วสำหรับเกรด 2 ที่มีพลังมหาศาล แล้วก็เป็น critical ที่บวกมา ที่เพิ่มเติมมาใน list นี้ก็คือ promo ใบนี้ผมกับเจ้า อัศวินแสงกระพริบตาคาดาเวลครับผม ก็จริงๆ unit ใบเนี้ยหาจังหวะใช้ดีๆครับผมเพราะว่าผมถ้าที่ไปลองเล่นมา1เกมถ้วนนะผมซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลา มันจะทำให้เกิดอาการ bug ระหว่างเล่นได้ แบบประมาณว่า skill ของ rear guard บอกว่าที่ต้อง skill ของมันเนี่ยมันบอกต้องโดน boost เนาะเพราะฉะนั้น เราจะใช้ skill ของเจ้าเวลลินไม่ได้ในการเล่นกับมันนั่นเอง เพราะว่าเวลลินขอ dam คว่ำหมดก่อน แต่คนนี้ขอจ่ายใน counter blast ตอน boost เพราะฉะนั้นผมมาใช้จังหวะ ปูสนามในช่วง Battle Phase จะได้ หรือจะใช้ในช่วงของ เริ่มต้น Ride Phase ก็ได้ผมตามแต่ถนัดของแต่ละคนก่อนทางนี้ทั้งนั้นเกรด 2 ทุกคนสามารถไปปรับไปเปลี่ยนไปใช้เกรด 2 ของ clan รอยัล พาลาดินใบไหนก็ได้ ซึ่ง unit ที่น่าใช้ใน รอยัล พาลาดินเนี่ยมีเยอะแยะนะครับผม แล้วแต่ทุกคนจะไป manage เอาเอง โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter ครับผม และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับ หนึ่งในแก๊ง 3 ไฟจราจรคนสุดท้ายผมกับน้องสาวสุดน่ารักของเรานั่นเอง งั้นไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ